สวัสดีครับ ผมมานพินกับ channel feelthai ใน YouTube อยู่ฝั่งวารินครับ จังหวัดอุบลวันนี้มาตลาดเจริญศรีครับทางไป เห็นเขาบอกไปอำเภอเดชนะฮะเขาบอกมีผลไม้ขายส่งมีอะไรต่ออะไรนะ เดี๋ยว ไปดูครับหาทุเรียนกิน โอ้มีหมอนทองแบบสุกแตกฟิงนี้โลละ50สุก80ครับ โอ้นี่ครับแบบสุก นี่โลละ50
เลย
อันนี้สุกพอดีป่ะครับ
ใช่ครับ
อันนู้นน่ะ
เหมือนกัน กรอบด้วย
เอาลูกไหนมันสุกพอดีอ่ะ ไม่เอากรอบนอกไง
ไม่มีครับ
ฮะ
กรอบนอกไม่มีครับ
มีแต่สุกพอดีฮะอ่ะลูกไหนอ่ะลูกไหนก็ได้อ่ะ เอาไม่ใหญ่มากกินคนเดียว
103แต่ดูครับ แต่ดูได้ครับ
อืมอ่า โอเค
เอาลูก
อันนี้แหละเท่าไหร่ ชั่งดูนะ นิ่มดีครับ เท่าไหร่เนาะ
128ครับ
เอาอันเนี้ยแกะเลย
เรียนผู้ชายที่ 8261 อุบลราชธานี รถของท่านกีดขวางทางลงขายสินค้า กรุณากลับมาเข้ารถของท่านด่วนด้วยค่ะ เรียนน้องแมวที่เป็นเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียน ใบไม้ลอลิง8216อุบลราชธานี รถของท่านกีดขวางทางลงขายสินค้า กรุณากลับมาขึ้นรถของท่านด่วนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตัวนั้นเบาเออเอาอีก
น่าจะใหญ่ที่สุดในอุบลแล้วครับ นี่ครับที่ซื้อมา 128เขาลดเหลือให้ 125 ครับ ดูกันครับว่าเป็นยังไงนี่เขาทำแบบดีเลยนะ แบบพร้อมแกะได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ เรี่ยวแรงอะไรทั้งสิ้นนะฮะ โอ้เนื้อกำลังนิ่มครับ หอมดีครับ เนื้อจะยังจืดอยู่เพราะว่าคงไม่ใช่ทุเรียนที่สุกคาต้น คนมาซื้อกันไม่ขาดสายครับ พูนี้อร่อยขึ้นครับ
รวบรวมกันอีกเลย
ไม่ได้กินมานานแล้วครับสะใจดี นี่มันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรครับ คือทุเรียนต้องจากภาคตะวันออกนี้ประมาณสักกลางพฤษภากำลังดี นี่ยังต้นพฤษภาอยู่ อร่อยครับอันนี้ เนื้อเป็นครีมมันชอบครับแล้วก็ยังไม่เละครับ พูไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ได้ทานครับผมทานคนเดียวนี้ก็กำลังพอดีครับ ก็หมดไป125 บาทครับขอเขากินที่แผงเลย นะฮะเพราะว่า ผมไม่มีรถส่วนตัวนะครับเดี๋ยวขึ้นแท็กซี่เขาไม่ให้กลับ นะก็125 บาท เริ่ม ต้นเป็นคลิปแรกของฤดูทุเรียนนี้นะฮะ ก็มาอยู่ที่จังหวัดอุบลครับก็มาถึงตลาดค้าส่งผลไม้ ที่ ตลาดเจริญศรีครับ มีน้องหมามา น่าจะมีเชื้ออัลเซเซียน แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ